สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนพญาไทค่ะ วันนี้ครูเอ๋มีเกมให้เด็กๆได้เล่นกัน 1 เกมค่ะ เอาละค่ะ เกมนี้มีชื่อเกมว่า พาลาบูบูน้อยไปตามหาคุณแม่ค่ะ โดยเด็กๆจะต้องเลือกเดินผ่านเฉพาะคำควบกล้ำเท่านั้นนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ คำแรกค่ะ จะต้องเดินไปที่คำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ไปที่คำว่ากราบนะคะ และ ไปที่คำว่าควายค่ะ เด็กๆจะสามารถพาไป ลาบูบูน้อยไปพบแม่ได้ไหมเนาะคำต่อไปค่ะ คือคำว่า พริกค่ะ ถูกเลยนะคะ และ คำควบกล้ำแท้ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ปลูกนั่นเองค่ะ กติกาคือจะต้องเดินผ่านคำควบกล้ำซึ่ง คำควบกล้ำนั้นจะมีทั้งควบแท้และควบไม่แท้ใช่ไหมคะ คำต่อไปคือคำว่า สร้างค่ะ ซึ่งคำว่าสร้างนี้เป็นคำควบกล้ำ ไม่แท้นั่นเองค่ะ และ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า แผล และสุดท้ายค่ะ ที่จะทำให้เจ้าลาบูบูน้อยของเราไปพบคุณแม่เขาได้ นั่นคือคำว่า ทรายนั่นเองค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของ คำที่มีพยัญชนะ ควบกล้ำนั่นเองค่ะ คำควบกล้ำนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ผสมสระเดียว ออกเสียงควบหรือว่ากล้ำ โดยพยัญชนะตัวที่2นั้นมีอยู่ด้วยกัน3ตัวค่ะ คือตัวรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน แต่คำควบกล้ำนั้นค่ะ แบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ นั่นก็คือ 1. คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่ากลองค่ะ เราจะอ่านว่ากรองกลองค่ะ ออกเสียงกอไก่กับลอลิง กล้ำกันหรือว่าควบกันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าขวาน เราจะอ่านว่าขอวออานอขวานค่ะ อ่านออกเสียงขอไข่กับวอแหวนควบกันค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าพริก อ่านว่าพอรออีกกอพริกค่ะพอพานกับรอเรือ ออกเสียงควบกันค่ะ ต่อไปคำว่าแผล อ่านว่าผอลอแอแผล ผอพึ่งกับลอลิงอ่านออกเสียงควบกันนะคะ และเรามีวิธีการท่องจำคำควบกล้ำแท้ค่ะเมื่อใดที่ควบด้วย รอเรือหรือว่ามีรอเรือเป็นพยัญชนะตัวที่สองนะคะเราจะท่องจำว่าไก่ขี่ควายไป พบตาซึ่งพยัญชนะตัวแรกที่จะนำมาควบกับรอเรือนะคะแล้วเป็นคำควบกล้ำแท้ก็คือตัวกอไก่ขอไข่คอควายปอปลาพอพานแล้วก็ตอเต่านั่นเองค่ะเด็กๆฝึกท่องจำนะคะจะได้นำไปใช้ได้ค่ะต่อไปค่ะถ้าควบกล้ำด้วยลอลิงค่ะเราจะท่องจำว่าไก่ขี่ควายไปพบผี ซึ่งก็คือตัวกอไก่ขอไข่คอควายปอปลาพอพานแล้วก็ผอพึ่งค่ะ กอไก่ขอไข่คอควายปอปลาพอพานผอพึ่งนี้จะเป็นพยัญชนะ ตัวแรกค่ะที่นำมาควบด้วยลอลิงแล้วจะกลายเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะต่อไปค่ะถ้าควบด้วยวอแหวนเราจะท่องจำว่าไก่ขี่ควายค่ะซึ่งพยัญชนะตัวแรกค่ะที่จะนำมาควบกับวอแหวนนั่นก็คือกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายนั่นเองค่ะ คุณครูมีคำถามชวนให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะว่าเด็กๆทราบหรือไม่ว่า ข้อ1เลยคำควบกล้ำแท้เนี่ยมีอักษรควบกี่ตัวและตัวอะไรบ้างตอบได้เลยนะคะ และข้อ2ค่ะคำควบกล้ำไม่แท้ล่ะมีอักษรควบกี่ตัวและมีตัวอะไรบ้างเช่นเดียวกันค่ะ บางคนตอบได้แล้วนะคะแต่บางคนยังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันนะคะในช่วงหน้าแต่คำถามสุดท้ายค่ะ คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้มีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ สามคำถามนี้เป็นคำถามชวนคิดนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันคิดก่อนนะคะเอาละค่ะเมื่อสักครู่เรารู้จักคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะต่อไปค่ะเราจะมารู้จักคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ค่ะก็คือคำที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นหรือจะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอื่นเลยไม่ออกเสียงกล้ำกันเลยนะคะแตกต่างจากคำควบกล้ำแท้เลยนะคะเรามาดูสิพยัญชนะตัวที่2หรืออักษรควบมีแค่ตัวเดียวค่ะคือตัวรอเรือนั่นเองนะคะ แต่คำควบกล้ำไม่แท้นั้นยังคงแบ่งย่อยออกไปอีก2ประเภทค่ะ เรามาดูกันนะคะประเภทที่1ค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ชนิดออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวแรกเท่านั้นค่ะ ถึงจะนำมาควบกับรอเรือก็ไม่อ่านออกเสียงรอเรือเลยนะคะจะมีพยัญชนะจอจานซอโซ สอศาลาแล้วก็สอเสือค่ะเช่นคำว่าจริงนะคะเราจะอ่านว่าจอรออีงอจริงค่ะไม่อ่านออกเสียงรอเรือเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่าสร้อยค่ะ เราจะอ่านว่าสอรออยสอยไม่โทสร้อยไม่อ่านออกเสียงรอเรือค่ะถึงจะนำมาควบก็ตามทีนะคะเพราะว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองต่อไปคำว่าบายสีค่ะอ่านว่าบอายอบาย สอรออีสีอ่านว่าบายสีไม่อ่านออกเสียงรอเรือค่ะหรือตัวอย่างต่อไปคำว่าเศร้าค่ะ เราก็จะอ่านว่าสอรอเอาเสาไม่โทเศร้าไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ แต่คำควบกล้ำไม่แท้ชนิดที่2ค่ะ พยัญชนะตัวแรกจะคือตัวทอทหารควบกล้ำกับรอเรือค่ะแต่เวลาอ่านจะเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซค่ะเช่นคำแรกนะคะคำว่าทรายอ่านว่าทอรออายอทรายค่ะทอรอเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซค่ะ ต่อไปคำว่าไซค่ะทอรอไอไซค่ะทอรอเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะทรอาบอซับค่ะอ่านว่าซับทอทหารกับรอเรือเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่ คำว่าซุดโทมค่ะ ทรออูดอซุดทรอโอมอโซมซุดโทมนะคะ นี่คือควบกล้ำไม่แท้ชนิดทอทหารกับรอเรือเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่แต่มีข้อควรระวังค่ะ มีคำบางคำที่สะกดด้วยทอทหารกับรอเรือแต่คำเหล่านี้เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะไม่เปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่ เช่นคำที่หนึ่งเลยค่ะมีอยู่แค่3คำนะคะคำแรกคำว่านิทราค่ะเราจะอ่านว่านออีทอนิทอรออาทรานิทราหรือการ์ตูนเจ้าหญิงนิทราที่เด็กๆรู้จักนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าอินทราค่ะอินทรา ก็ไม่อ่านออกเสียง ทอทหารกับรอเรือเป็นซอโซ่นะคะยังคงอ่านว่าทรานั่นเองนะคะ และอีกคำสุดท้ายค่ะคำนี้คือคำว่าจันทราค่ะ มีข้อสังเกตนะคะทอทหารกับรอเรือมีอยู่3คำที่ไม่ได้เปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่นะคะและจัดเป็นคำควบกล้ำแท้นั่นเองเอาละค่ะเรียนรู้มาจนจบแล้วเป็นเวลาของเด็กๆแล้วค่ะที่จะต้องฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะคุณครูมีใบงานให้เด็กๆค่ะได้ค้นหาคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะในลักษณะของ crosswords ค่ะจะอยู่ทั้งแนวตั้งแนวนอนแนวทแยงนะคะเด็กๆทำแล้วสนุกนะคะก็ลองค้นคว้าหาคำศัพท์เพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นะคะและในช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะสำหรับคุณครูหรือผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดข้อมูลทุกอย่างที่ประกอบการจัดการเรียนการสอนในเนื้อหาเรื่อง คำควบกล้ำนี้นะคะนำไปใช้ได้เลยนะคะและสำหรับในวันนี้ค่ะคุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ